อเขา
เอาก็เอาหลักฐานคุณก็ไปว่ากล่าวในชั้นศาลดิถ้าศาลถ้าคุณไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ
อัน
ก็แค่นั้นครับ
นั้นมันคดีที่จับมา
คืออย่างนี้ครับพวกคุยกันในแง่หลักที่ถูกต้องนั่นแหละครับไม่ได้แง่กฎหมายอะไร
นะ
ไม่คุยในแง่กฎหมาย
คือตอนนี้
คือคุณเป็นพ่อคุณก็ไปถ้าคุณว่าลูกคุณไม่ได้
เลย
ก็เขามาแจ้งความเขามาแจ้งความ
ทำคุณก็ให้ลูกปฏิเสธไปที่ครับ ไม่เกี่ยวกันตรงนั้นทำไมแจ้งความอะไรล่ะครับ
ไม่ใช่แล้วท่านเข้าเวรสอบสวนไหมวันเนี้ย
คืออย่างนี้คุณไปคุยคุณไปให้ลูกชายคุณไปปฏิเสธเลยนะครับ
ไม่ใช่ไอตัวพ่อกับลูกชายมันคนละเรื่องกันครับ
ผมรู้คุณมาแจ้งอะไรผมก็เลยงงครับ
เอาก็นี่ไงเขาจะแจ้งความดำเนินเขาก็ฟัง
ไม่คุณมาแจ้งอะไรแจ้งอะไร
แจ้งจับตำรวจแจ้งจับสืบ
นี่ ก็ท่านไม่ฟัง
แจ้งจับสืบอะไรครับ
แจ้งจับสืบศรีเมืองใหม่นี่แหละ
แจ้งข้อหาอะไรครับ
แจ้งข้อหาผมแจ้งก่อน
ข้อหาที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะจับมา3คนแล้วปล่อยไป2คนด้วยเหตุผลอะไร
157 ก่อน เอาลูกผมมาคนเดียว
อันนี้ไม่รู้ครับผมไม่ได้เวรผม
เอาก็นี่ไงเขาถึงเขาสงสัยแล้วเขาก็เลยมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับชุดจับกุม
นะ ไม่ พวกคุณจะทำอะไรพวกคุณก็ทำให้มันเป็นกิจจลักษณะ
ก็นี่ไงเขามาเป็นกิจจลักษณะมาพบพนักงานสอบสวนในสถานที่ราชการ
พวกคุณไปคุยกับผู้กำกับผมเลยไปทางนั้นครับ
เอา แล้วผู้กำกับอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ไหน
อ่ะเรียกมาดิ
อ้าว
แล้วผู้กำกับ
ไปเรียกผมไม่มีสิทธิ์ไปเรียกแต่ว่าพวก
เอาแล้วผู้กำกับ
อ้าว
คุณตามขั้นตอนครับ
ก็นี่ก็ทำตามขั้นตอนมาพบพนักงานสอบสวน ผู้กำกับท่านเป็นหัวหน้าสถานี
คุณจะมาแจ้งจับคนแจ้งจับคนอะไรมันก็งง
งงอะไร แล้วทุกคนมีสิทธิ์แจ้งไหมล่ะท่านเป็นพนักงานสอบสวนที่เข้าเวรแล้วท่านต้องรับแจ้งเวลาประชาชนเขามาแจ้งความ
ถ้าไม่เดือดร้อนผมจะมาเหรอครับ
เอาเดือดร้อนคุณก็อันนั้นเป็นคดียาเสพติดมันคดียาไร้แดง
คดียาเสพติด
เขาเจอเขาก็เจอของกลางที่เกิด
อันนั้นก็ไปว่ากันใน
ใน
คนที่คุณจับมาใช่ไหมให้ศาลเป็นคนพิจารณาพิพากษาจะจำคุกจะประหารชีวิตอันนั้นมันก็เรื่องของพิพากษาแต่ตอนนี้ คนนี้เขามาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับชุดจับกุม
เอาคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณก็ไปร้องสิครับคุณก็ไปร้องที่ศูนย์นั่นสิ
ศูนย์อะไร
เอาศูนย์คุณก็ไปปรึกษาเลยครับ
ไปแล้วเขาให้มาแจ้งความก่อนเอาใบแจ้งความไปให้ปปช.
ว่าช่วยยังไงล่ะคุณไปคุยกับท่านเลยครับไปคุยคุณก็ไปร้องในปจวก็คุณก็ไปคุยเลยนะไปร้องเลยนะ
แล้ว ไอ้ร้องน่ะเขา
ไปร้องเลยครับไปเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยว ร้องน่ะเขาร้องแน่
เชิญครับเชิญ
ร้องแม้กระทั่งท่านไม่แต่งเครื่องแบบอยู่ขณะปฏิบัติหน้าที่
เชิญเชิญ เชิญเลยครับ เชิญเลย
เอาแล้วเข้าเวรแล้วปฏิเสธการรับแจ้ง
เอาเชิญเลยครับไปคุณไปที่ปจวเลย
ไม่ใช่ตกลงเอาให้ชัดที่ว่าจะรับแจ้งหรือไม่รับ
ไปเลยครับไปเลยคุณจะไปไหนก็ไป
จะรับไม่รับ
ไม่ใช่ไม่รับ
ไปเลยครับไปเลย
ครับเนี่ย
รับหรือไม่รับ
ไปเลยครับ
บอกมาก่อนว่ารับหรือไม่รับ
ไปเลยครับไปเลย
ก็คือไม่รับใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องยาเสพติด
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับยาเสพติดเอาว่าตอนนี้เรื่องยาเสพติดคนที่เขาจับ
ก็คุณว่าทำ
ผมไม่ได้จับผมไม่ได้มาแจ้งจับยาเสพติด
มาเขาก็รับผิดชอบในส่วนของเขา ตอนนี้เขามาแจ้งการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ชอบเรื่องไหนคุณก็นั่งหนังสือมาสิครับ
เอาก็นี่ไงเขาแจ้งความไอ้เรื่องไปร้องพจวหรือผู้การจังหวัดมันคนละเรื่องมันคนละเรื่อง
คุณจะมา แบบดื้อๆไปเลยครับไปเลยคุณไปร้อง ก่อนเลย ไปเลยครับคุณไปร้องปปชเลย
แต่ตอนนี้เขาจะเจตนาคือจะแจ้งความ
เชิญเชิญเชิญ เชิญครับเชิญ
ตอนนี้คือคุณไม่รับแจ้งใช่ไหม
เชิญเลยครับเชิญเชิญครับเชิญ
เอาบอกมาก่อนว่ารับหรือไม่รับ
โอเค โอเคครับผมไม่รับ
เอาโอเคชัดเจนนะว่าไม่รับ ตำรวจท่านนี้ที่เข้าเวรนะครับไม่รับแจ้งนะ
ไปครับ
การเข้าเวรก็คือกินเงินเดือนจากภาษีแต่ไม่แต่งเครื่องแบบตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยถามว่าชอบด้วยระเบียบตรงไหน
คุณไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ฮะ
คุณไลฟ์สดใช่ไหมนี่
ถูกครับ
ไรครับ
ก็ว่ากันไป
ครับโอเคครับ
นะครับ เพราะว่าคำพูดคำจาท่านไม่มีคำว่าสุภาพกับประชาชนก่อน
ผม มาแจ้งหลายครั้งแล้วศรีเมืองใหม่ทั้งที่ผมเกิดอยู่ที่นี่ไม่เคยรับแจ้งความ
โอเคครับ โอเคครับ
เพราะว่าท่านไม่สุภาพกับประชาชนก่อน ระเบียบตลวินัยตลมันจะมีไว้ทำผีอะไรอย่างนั้นน่ะถ้าคุมตำรวจเชียงใหม่ไม่ได้ นะครับ เขาบอกว่าต้องพูดจาต้องสุภาพเรียบร้อย ประชาชนมาแจ้งความไอ้นี่ก็ไล่ไปตะพื้ตะพือไม่รับแจ้ง แล้วจะไม่ให้บันทึกภาพได้ยังไง นะครับผบ.ตร.นะครับถ้าท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าตำรวจพูดหรือใช้วาจาที่ไม่สุภาพเรียบร้อยอย่างนี้ นะเหมาะสมหรือไม่ นะกับการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่เข้าเวร วันนี้ก็มีนายเดียวด้วยนะครับ ซึ่งไม่แต่งเครื่องแบบผมก็ไม่รู้จะเรียกยศเขาอะไร นะครับ ไม่รู้จะเรียกยศอะไรเพราะระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องการแต่งกายเนี่ย เขาต้องให้แต่ง นะถ้าไม่ภาคภูมิใจในชุดข้าราชการก็ไม่รู้จะอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะเนาะเราก็สงสัย ที่ ไม่ให้เราบันทึกภาพเนี่ยถ้าเราไม่บันทึกภาพเอาไว้มันก็ไม่มีหลักฐาน ที่เราบอกว่าตำรวจที่นี่พูดจาไม่สุภาพ นะ พอถึงขั้นที่จะต้องเป็นคดีความกันเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูด เนี่ยชาวบ้านก็จบ ผมก็ไม่รู้ว่า ผู้บังคับบัญชา นะได้อบรมหรือเปล่า สงสัยมากเลยครับที่สภ.ศรีเมืองใหม่ นะครับ คำพูดคำจานี่ หาความสุภาพเรียบร้อยไม่มีเลย นะ เราก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวให้ สุพรรณ เดี๋ยวสุพรรณ เดี๋ยวสุพรรณ เดี๋ยวลงประจำวันเอาไว้หน่อยนะลงประจำวันเอาไว้ว่าเรามาแจ้งความแล้วพนักงานสอบสวนไม่รับแจ้ง
ครับ
นะ
เนี่ยเดี๋ยวผม
ลงประจำวันไว้เลย
อะไรครับ
ต้องกลับแล้ว
เอ้าผมมาแจ้งความประชาชนมาแจ้งความสารวัตร
แจ้งความอะไรคุณไม่ต้องมาไลฟ์สดเลยครับพอแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
พอแล้ว
สิทธิ์ของผม
ไปแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
เออ สิทธิ์ของผมจะมาห้ามผมได้ยังไงอ่ะผบ.ตร.ก็ยังบอกว่าถ่ายได้ <laughs> คุณไม่ต้องมาไลฟ์สดว่างั้นอ้าวกลายเป็นละเมิดผมซะงั้นนะครับพันตำรวจตรีอ้าวเพิ่งเห็นยศตะกี้นี่แหละทำไมแต่งเครื่องแบบเราก็ไม่รู้ว่ายศอะไรอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่ายศอะไรนะเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่นะกรุณาปราณีต่อประชาชนนี่คือคำขวัญที่ติดไว้หน้าโรงพักแต่พฤติกรรมของนายตำรวจท่านตะกี้นี้ท่านพูดดูแคลนประชาชนนะครับมันไม่ถูกต้องครับกับการทำหน้าที่อย่างนี้นะครับมันไม่เหมาะท่านพูดกับประชาชนในลักษณะอย่างนี้ผมว่าไม่เหมาะที่จะเป็นข้าราชการนะเพราะว่าเราก็สงสัยนะว่าตำรวจที่พูดจาไม่เรียบร้อยไม่สุภาพอย่างนี้นะครับยังคงคือยังทำหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอยู่หรือไม่นะครับแล้วมีการออกแนวเหมือนข่มขู่นะครับออกแนวเหมือนข่มขู่พวกผมนะครับเดินคือถ้าพวกผมเดินหนีพวกท่านน่ะมันคงไม่มาถึงโรงพักหรอกครับนี่คือสัญลักษณ์ของตำรวจนะครับหลายคนแปลความหมายยังไงไม่ทราบนะฮะมีหุ่นปั้นที่มีตำรวจอุ้มประชาชนแต่มีเด็กคนหนึ่งกำลังเกาะขาตำรวจนะครับผมไม่รู้ว่าสัญลักษณ์หรือความหมายของเด็กคนนี้แปลว่าอะไรนะฮะปล่อยพ่อกูลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เราว่ากันตามภาพเดี๋ยวไปลงประจำวันหน่อยว่าเขาไม่รับแจ้งนะลงไว้เลยไม่ต้องแจ้งที่นี่ไปแจ้งที่ไหนก็ได้นะครับเจตนาของประชาชนเขาจะมาแจ้งความไม่ได้จะให้ร้องเรียนไปอย่างเดียวนะครับการจับเขาไม่ได้ต่อต้านการจับกุมยาเสพติดนะเพียงแต่ว่าคุณจับมา3แต่ปล่อย2เนี่ยเขาก็สงสัยนะเขาก็สงสัยแต่พอเขาสงสัยเขาจะมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกุมนะว่าทำไมเหตุผลอะไรถึงได้ปล่อย2คนไปนะครับทำไมดำเนินคดีตำรวจดำเนินคดี ประชาชนแค่คนเดียวนะครับ แค่เอาข้อเท็จจริงมาพูดกัน ผมว่ามันก็น่าจะได้นะครับ ว่าท่านปล่อยปละละเลยหรือไม่นะ ถ้าสุพรรณมันแจ้งเท็จ มันก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในตรงนี้อยู่แล้วนะครับ นะ โรงพักศรีเมืองใหม่เนี่ยเหมือนกับเขาเป็นเอกเทศอะนะฮะ เป็นเอกเทศจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ คำสั่งตลที่สั่งเอาไว้ว่าตำรวจต้องปฏิบัติตามคำสั่งโดยเคร่งครัดอย่างเงี้ย แล้วถามว่ามันเคร่งครัดตรงไหนอะครับ เจตนารมณ์ประชาชนจะมาแจ้งความ แต่กลายเป็นว่าตำรวจตัดสินใจไม่รับแจ้ง ก็เป็นเรื่องของกูอย่างเงี้ยนะครับ เอาฝากเอาไว้นะ เดี๋ยวต้องเจอกันอีกนาน กับตำรวจศรีเมืองใหม่นะครับ ผู้บังคับบัญชานะครับ ถ้า <laughs> เขาบอกว่าให้ไปติดต่อผู้กำกับเลย พอเราบอกว่า เอาลองติดต่อที่ว่าอยู่โรงพักหรือเปล่า กลายเป็นเบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่องอื่นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อน เพราะว่าเจอพันตำรวจตรีอย่างนี้ ที่ท่านใช้กิริยาท่าทางอย่างนี้กับประชาชน ก็เดี๋ยวว่ากันในรายละเอียดนะครับ เนี่ย โอเค รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ